แน่นๆ เต็มๆ คาราเบล อยากกันนั่นเลย นี่เด้อ แม่ค้าเด้อ บ่เกรงใจแล้วเด้อ สบายดีฉายเดี่ยว มื้อนี้ฉายเดี่ยวพาทุกคนมาอยู่ที่สีบุญเฮืองฮ่อม 1 เป็นฮ้านดั้งเดิมเจ้าเก่าเจ้าแก่ ก็คือฮ้านพี่ข้าวจี่นางทู ก่อนสิไปชมคลิป อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้สะบายดีฉายเดี่ยวเนาะ คันพร้อมแล้ว เฮาก็ไปเบิ่งบรรยากาศข้างในกันว่าข้าวจี่ดั้งเดิมเนี่ยเป็นตาแซ่บปานใด ไป ลุย สบายดี แนะนำโตแน่
โดย ຊື່ນ້າเด้อ เป็นลูกเจ้าของຮ້ານເຂົ້າຈີ່ສີໄຄ.
ฮ้านข้าวจี่นี่เปิดมาດົນส่ำใดละ
เปิดมาได้ประมาณ 30 กว่าปี
30 กว่าปี
โดย ตั้งแต่รุ่นแม่ตู้เลย
อันนี้ถือว่าเป็นรุ่นที่เท่าใดแล้วนี่
รุ่นที่ 3
รุ่นที่ 3 แล้วเด้ บ่ธรรมดาเด้ มีกี่ไส้ มีกี่ขนาด
อ๋อ จะมีรุ่นจิ๋ว เป็นตัวนี้
เป็นตัวนี้ นี่รุ่นจิ๋ว แต่ละไส้แต่ละขนาดราคาก็สิต่างกันไปเนาะ
แม่น ตัวนี้ราคา 800 กีบ ตัวนี้ก้อน 3,000
แล้วก้อนใหญ่
จะเป็นก้อน 5,000.
อันนี้ก็คือซื้อล้าๆ ก็ไปได้เลยบ่
ได้
เห็นว่าอยู่ทางหลังร้านก็สิมีตู้อบนำแม่นบ่
แม่น มีแบบไฟฟ้ากับแบบดั้งเดิม ดั้งเดิมเป็นเตาถ่าน
แล้วก็ไฟฟ้านี่เป็นของอัปเกรดรุ่นใหม่เข้ามา
แม่น แม่นละ หาก็มี
โอเค เดี๋ยวจั่งใดเดี๋ยวเฮาไปเบิ่งหน้าตาข้าวจี่ปาเต้กันว่าเพิ่นสิเฮ็ดออกมาหน้าตาเป็นแบบใดเนาะ เอา โอเค ฟอลโล่เลย ลุย นี่คือหน้าตาข้าวจี่ปาเต้ มีส่วนประกอบอีหยังแน่ในนี่
นี่จะมีมายองเนส แล้วก็หมากเผ็ด มีหมากแตง
หมากแตง
ปาเต้หมูหนาวยอ หมากหุ่งดอง หอมป้อม แล้วก็ซอสซีอิ๊ว แล้วก็หมูฝอย
ครบเครื่องเลย นี่คือแบบจัดเต็มเลยแม่นบ่
แม่น
อันนี้ก็คือตกอยู่ประมาณจักกีบ
ก้อนหนึ่ง 15,000 กีบ
เบิ่งแน่นๆ เต็มๆ คาราเบล อยากกันนั่นเลย นี่เด้อ แม่ค้าเด้อ บ่เกรงใจแล้วเด้อ เว้าคำว่าแซ่บคำเดียวอย่างเดียวเลยได้บ่
ได้
แบบเบิดคลิปแล้วแซ่บ แซ่บ แซ่บ แซ่บจังซี่ได้บ่ <laughs> แล้วก็นั่น ขออีกคำหนึ่งนะ แล้วใส่แบบบ่ขี้ถี่เครื่องเลยเนาะ ใส่แบบเต็มคำเต็มปากได้ใจขนาด ก่อนสิจากกันไป จั่งใดต้องให้แม่ค้าเขาฝากร้านก่อนเนาะ เปิดปิดมื้อใด
โดยเฮาเปิดตั้งแต่วันจันทร์หาวันอาทิตย์เลย พักแต่วันเทศกาล เปิดตั้งแต่ 7 โมงเช้าจนฮอด 9 โมงแลง
โอเค
ຮ້ານເຮົານີ້ແມ່ນຕັ້ງอยู่บ้านสีบุญเฮืองท่า สามแยกสีไค ຮ່ອມ 1 ຮ່ອມໃຈຄະນະປະປາເລີຍ.
โดย มาซอยกันอุดหนุนแม่ค้ากันหลายๆ เด้อ สำหรับมื้อนี้ต้องกล่าวคำว่า สบายดี บ๊ายบาย.